สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง muwanloveseries กันอีกแล้วนะคะ ได้รับใบอนุญาตให้ออกอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องฉงจื่อลิขิตหวนรักนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเทพเซียนแฟนตาซีจำนวน 40 ตอนนะคะ ผลิตโดย Tencent กำกับโดยหลิวกัวฮุยนะคะ ผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องลิขิตรักนางพญางูขาวนะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยสวีเจิ้งซีนะคะรับบทลั่วอินฝาน หยางเชาเย่รับบทฉงจื่อ เติ้งเวยรับบทฉินเคอหม่าเหวินหยวนรับบทจั่วหาว หลินซืออี้รับบทซือหม่าเมี่ยวหยวน วั่งจั่วเฉิงรับบทหวังเย่นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของ3ดินแดนที่เกิดมหันตภัย ราชาปีศาจนีหลุนถูกทำลายล้าง ทิ้งเผ่าปีศาจให้ขาดวิ่น ปีศาจที่สงบทั้ง9กระเจิงหลั่งไหลสู่โลกมนุษย์นะคะ ฉงจื่อเด็กหญิงขอทานบริสุทธิ์และใจดี เธอได้รับการช่วยเหลือจากฉูปู้ฟู่ผู้เป็นอมตะ เธอจึงตั้งใจแน่วแน่ที่จะฝึกฝนที่หนานหัว แต่ด้วยมีจิตดับธาตุของจอมมารติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด นางเอกจึงไม่เป็นที่ยอมรับและถูกปฏิเสธให้อยู่นอกสำนัก ในช่วงเวลาสำคัญนั่นเองผู้สูงส่งแห่งหนานหัวลั่วอินฝานพระเอกได้ออกหน้ามารับนางเอกเป็นศิษย์นะคะ ดังนั้นจึงทำให้นางเอกกลายเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของพระเอก นางเอกพึ่งพาพระเอกเพียงขอให้ได้อยู่เคียงข้างเขาทุกวันคืน พระเอกเองก็รับปากว่าจะปกป้องนางเอกให้ปลอดภัย แต่ถึงยังไงก็ไม่สามารถต้านทานซึ่งแผนชั่วร้ายของมารทั้ง9ได้นะคะ นางเอกกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดและถูกจองจำ แต่พระเอกไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยเธอได้ ทำให้เธอเสียชีวิตเพื่อความสงบสุขในชีวิตที่2ของเธอ นางเอกมาที่หนานหัวอีกครั้ง พระเอกจำเธอได้ในแวบเดียวนะคะ เพื่อปกป้องเธออีกครั้ง จึงได้ผนึกไอชั่วร้ายไว้ และให้นางเอกอยู่ข้างกายนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในฐานะอาจารย์และศิษย์จึงได้ดำเนินต่อไป แต่แล้วชะตาก็พลิกผันอีกครั้งนะคะ ฉงจื่อนางเอกยังคงหลีกหนีการควบคุมของผู้คิดร้ายไม่ได้ จนกลายเป็นเป้าหมายของทุกคน ระหว่างที่โกรธเกรี้ยวก็เข้าสู่จิตมารอย่างไม่อาจเลี่ยง ที่แท้นางเอกนั้นเป็นบุตรีของราชาปีศาจทั้ง9ที่มาจุติอีกครั้ง ไอชั่วร้ายที่ติดตัวมาแต่กำเนิดได้กำหนดชะตาแล้วว่าต้องเข้าสู่หนทางมาร โชคชะตาเล่นตลกอย่างโหดร้ายกับคนทั้งคู่ คนหนึ่งเป็นปรมาจารย์ผู้น่านับถือที่แบกโลกไว้บนบ่า ในขณะที่อีกคนมีสายเลือดของตระกูลปีศาจไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเธอ ระหว่างพวกเขาทั้งรักและจำเป็นต้องฆ่าฟัน ศิษย์อาจารย์เผชิญหน้าทว่ายากตัดสายสัมพันธ์จากความรู้สึกได้ ความรักของพวกเขาทั้งคู่จะสั่นคลอนกฎแห่งสวรรค์และโลกได้หรือไม่ต้องไปติดตามรับชมกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกัน เป็นซีรีส์ความรักโรแมนติกระหว่างศิษย์อาจารย์ นิยายรักที่บีบรัดหัวใจตับไตพังมาก แต่ตราตรึงในทุกฉากทุกตอนนะคะ ที่สำคัญนักแสดงงานนี้ทุกคนเลยนะคะ รีบๆประกาศ on air เลยนะคะ แฟนๆรอชมกันอยู่จ้า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องหมูหวานเลิฟซีรีส์หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า